ทุกคนคะแล่ปลาซากซดๆตอนนี้เธอตัวเท่าๆนะส่งตัวนี้แค่โลเดียวเองทุกคนว่าฉันซื้อมาเจ็ดสิบบาทค่ะวันนี้เราก็จะจัดเป็นหนึ่งเมนูเลยนะคะปกติปลาซากทุกคนจะเห็นฉันเอามาทำห่อหมกใช่ไหมคะแต่วันนี้ไม่ใช่ห่อหมกค่ะทุกคนค่ะวันนี้ฉันจะทำผัดเผ็ดปลาซับค่ะทุกคนเคยกินกันไหมคะตามบ้านเราวันเขาใช้ปลาคางเหลืองเลยเธอแต่ว่าฉันนั้นเข้าใจมาตลอดว่าสงสัยเขาใช้ปลาซากฉันก็เลยลองใช้ปลาซากป้าป้ามันเพิ่งบอกว่าจริงๆแล้วปลาคางเหลืองค่ะเออก็ไม่รู้ไงปลาซากนี่ทุกคนค่ะเราก็ทำความสะอาดและเราก็ผ้าเอามาขูดเนื้อกับช้อนแบบนี้ได้เลยนะสำหรับใครที่ไม่เคยกินปลาซากฉันจะบอกว่ามันขูดง่ายมากโบเธอเตรียมปลาเสร็จแล้วก็มาเก็บใบมะกรูดข้างบ้านค่ะทุกคนตอนมะกรูดนี้ฉันปลูกเองกับมือเลยนะคะทุกคนไปได้ใบกูดแล้วมาทำกับข้าวกันค่ะใบมะกรูดเราก็จะฉีกตรงกลางออกนะคะแล้วก็หั่นให้บางที่สุดเท่าที่จะบางได้แต่ฉันก็ของฉันก็ไม่บางเท่าไรไม่ถือ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะสูตรนี้เราจะผัดเครื่องแกงกะทิกัดเคยนะคะผัดกับน้ำมันให้หอมหอมเลยค่ะทุกคนใครจะไม่ใส่มันก็ได้แต่ฉันอะชอบใส่ฉันก็ใส่นะคะผัดให้แบบว่ากินหอมของเครื่องข้าวหมูกันเถอะเออแค่นั้นก็ได้พอเครื่องแกงหอมเลวันโบเธอใส่ปลาลงไปผัดเลยค่ะฉันจะบอกว่าฉันทำแบบเหมือนผัดกะเพราอะไรพันเนี่ยเธอแต่แค่เปลี่ยนเป็นผัดเครื่องแกงปลานั้นเออเธอเธอสังเกตไหมคะฉันชายทาพิษใส่เข้าใจว่าเนื้อปลามันพอขูดออกมามันจีฮิตนึงที่ไหนได้ทูเต็มท้าก็อย่างฟื้นพัดต่อนะคะทุกคนนี่เราก็ลองใส่น้ำไปแล้วเพื่อว่าปลามันจีฮอตที่ไหนได้เธอปลาไม่ฮอตเลยฉันก็เลยต้องเปลี่ยนมาใส่เป็นในหม้อแทนนะคะหม้อก็มันจะพัดง่ายว่าอะไรเธอจริงๆหม้อได้แก่เดียวกับถาขนาดเท้ากันแต่นี่มันสูงไงแล้วก็เติมน้ำสักนิดนะคะทีนี้ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลแป้งหวานใส่เกลือแต่ถ้าใครไม่ใส่เกลือก็ใส่เป็นน้ำปลาก็ได้นะแล้วแต่ชอบโรยใบมะกรูดกับรีปีชีฟ้าค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนเมนูแรก
จ่ายท้าพิษไส้ นี่จะเธอใส่น้ำไปหน่อย โอเคนะ เดี๋ยวใส่หม้อ อืมคุณน้ำสักนิดหนึ่งหม้อ เยอะนี่ดีกว่าน้อย เสร็จแล้วจ้ะหมูเธอ เมนูจากปลาซากซ่องตัวที่ซื้อไว้เจ็ดสิบบาทน่ากินไหมคะทุกคน ได้แล้วกับข้าวซ่องมือวันนี้นะคะ
เพิ่มอีกสักเมนูค่ะทุกคนทอดไข่ดาวแบบไข่แดงไม่สุกกินกันนะคะเธอฉันรู้สึกว่าฉันจะมูกอีเพราะว่าฉันคงจะโดนฝนเมื่อตอนเย็นเธอจ้าทานี่ทอดไข่ก็สวยดีเหมือนกันนะเฮละไม่ติดทาแต่อย่าเปิดไฟแรงเธอนี่ก็เป็นข้าวเที่ยงค่ะทุกคนเดี๋ยวป้าป้ามันผักเถียงกันลบมากินข้าวบ้านนะคะเราก็ปล้ำทำกับข้าวให้คนที่บ้านเลยทุกคนเออกินพอถ้าไปซื้อกินมันก็ไม่ถูกปากนะคะแต่เราทำเองคือมันก็โอเคอะกินได้มั่งไม่ได้มั่งแต่มันสะอาดมันสดไหมแน่นอนค่ะ
ของข้าวฉัน
อืม โอ้ยนะ
ไม่มีกลางเลย
อืมรสนัดเลยทุกคนนะ รสข้างเรื่องเยอะเลย กินร้อยนี่ร้อยนี่เดี๋ยววันจิ้มเลย อืม
เออเราก็จ่ายปลาอะไรที่ก็พัดค่ายกัน
ปลาทางนี่ตามลูกชิ้นก็ร้อยหน่อยแต่กลัวนี่ด้วยนะ
ต้องราคาถูกนี่ เจ็ดสิบบาทสองตัวนี้
อืม อร่อยมากอืม